มันเล็กไปถนัดตาเลยทีเดียวนะครับผมหมวดนี้ก็จะเป็นพิซซ่าครับทุกคน ตรงนี้ก็จะพาให้ทุกคนมาชมนะครับผมว่า ตรงนี้มีอะไรบ้าง มีวาฟเฟิลครับผมก็ มีให้เลือกมากมายเลยทีเดียวครับผม แพนเค้กครับผม แล้วก็เดี๋ยวครับผม รู้สึกว่าจะแบบว่าที่นั่งเต็มไปหมดเลยนะครับ จากตรงนี้นะครับผม ไม่ว่างเลยทีเดียวครับผมก็ รู้สึกว่า ด้านหลังของ Ocean View Cafe เช่นเดียวกันครับผมก็ว่างนะครับผมก็ เป็นที่ทานพิซซ่านะครับ ช่วงบ่ายๆตรงนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบพิซซ่าก็จะมาอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับทำสดๆเลยครับทุกคนเอาเลยครับ วันที่เป็น Sea Day นี่จะยุ่งมากๆเลยนะครับผมทุกคนที่นั่งไม่ว่างเลยทีเดียวผมว่ามีอะไรเพิ่มอีกนะครับผมจากไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับคราวนี้ต่อเลยครับทุกคน ก็จะมี หมวดนี้ก็จะเป็นพวกไข่อะไรต่างๆนะครับผมนี่เครื่องตรงนี้นั่นเองนะนี่ผมตื่นแต่ตี 5นะครับผมมาถ่าย เพื่อที่ไม่ให้เห็นคนเยอะอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่เห็นจะมีใครเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น นี่คือลักษณะที่นั่งของบุฟเฟ่นะครับทุกคนสวยงามมากครับผมชอบมานั่งดูทั้งหมูทั้งไก่ครับผม มีให้เลือกนะครับ ก็ ตรงนี้คุณทุกท่านเลยครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ทุกคน นี่จะเป็นด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อจะมองเห็นวิวสุดยอดเลยนะครับผม สุดยอดมากๆเลยครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมชนหลงเที่ยวอีกแล้วนะครับ ทุกคน ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศ แล้วก็บุฟเฟ่ต์ breakfast ของเรือ Celebrity Beyond ครับเดี๋ยวครับผม รู้สึกว่าจะแบบว่าที่นั่งเต็มไปหมดเลยนะครับ จากตรงนี้นะครับผม ไม่ว่างเลยทีเดียวครับผมก็ รู้สึกนี่ก็จะเป็น เครื่องดื่มครับ ทุกคนมีทั้งกาแฟมีน้ำผลไม้นะครับผม แล้วก็จะมีกาแฟร้อนก็มีเครื่องกาแฟนะครับ ร้อน เย็นผมว่ามีอะไรเพิ่มอีกนะครับผมจากไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับคราวนี้ต่อเลยครับทุกคน ก็จะมี หมวดนี้ก็จะเป็นพวกไข่อะไรต่างๆนะครับผมนี่เครื่องตรงนี้นั่นเองอันนี้ผมตื่นแต่ตี 5นะครับผมมาถ่าย เพื่อที่ไม่ให้เห็นคนเยอะอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่เห็นจะมีใครเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นนมนะครับผม แล้วก็จะมีถ้วยมีชานะครับผมให้อยู่ในตรงนี้นะครับผมนี่เป็นเรือ Celebrity Beyond นะครับทุกคนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่นั่งทานนิยามผม ขอบคุณทุกท่านมากครับเฮงๆปังๆทุก ท่านเลยครับผม
Morning, how are you? Where you come from?
ขอท่านมีความสุขมากๆครับ
Oh, India.
ผมจะลงเที่ยวในอเมริกาครับผม
You know, not like India.
ขอบห้องสามารถที่จะมาทานตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพักห้องไหนแบบไหนนะครับทุกคน ก็คือมีกาแฟมีชาเหมือนกันครับข้างหลังนี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมเอาเลยครับ วันที่เป็น Sea Day นี่จะยุ่งมากๆเลยนะครับผมทุกคนที่นั่งไม่ว่างเลยทีเดียวนมนะครับผม แล้วก็จะมีถ้วยมีชานะครับผมให้อยู่ในตรงนี้นะครับผมนี่เป็นเรือ Celebrity Yacht นะครับทุกคนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่นั่งทานนิยามี French toast แล้วก็มี บ้างนะครับผมก็ เป็นที่ทานพิซซ่านะครับช่วงบ่ายๆตรงนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบพิซซ่าก็จะมาอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับทำสดๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวครับผม รู้สึกว่าจะแบบว่าที่นั่งเต็มไปหมดเลยนะครับจากตรงนี้นะครับผม ไม่ว่างเลยทีเดียวครับผมก็ รู้สึกว่างนะครับผมก็ เป็นที่ทานพิซซ่านะครับช่วงบ่ายๆตรงนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบพิซซ่าก็จะมาอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับทำสดๆเลยครับทุกคนทั้งหมูทั้งไก่ครับผม มีให้เลือกนะครับก็ ตรงนี้มี French toast แล้วก็มี ด้านหลังของ Ocean View Cafe เช่นเดียวกันครับผมก็ผม ขอบคุณทุกท่านมากครับเฮงๆปังๆทุก ท่านเลยครับผม
Morning, how are you? Where you come from?
ขอท่านมีความสุขมากๆครับ
Oh, India.
ผมจะหลงเที่ยวในอเมริกาครับผม
You don't like India.
ขอบเอาเลยครับ วันที่เป็น Sea Day นี่จะยุ่งมากๆเลยนะครับผมทุกคนที่นั่งไม่ว่างเลยทีเดียวนมนะครับผม แล้วก็จะมีถ้วยมีชานะครับผมให้อยู่ในตรงนี้นะครับผมนี่เป็นเรือ Celebrity Yacht นะครับทุกคนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่นั่งทานนิยานี่มากๆเลยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่กาแฟชาอีกเช่นเดิมครับก็จะมี2ฝั่งให้เลือกครับผมเพื่อที่จะป้องกันการ คนแจนะครับผมนี่นะครับมี grilled tomato นะครับผมมี grilled mushroom ครับผมก็ชอบกินเห็ดนะครับผม baked bean ครับผม scrambled egg ครับ ผมว่ามีอะไรเพิ่มอีกนะครับผมจากไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับคราวนี้ต่อเลยครับทุกคน ก็จะมี หมวดนี้ก็จะเป็นพวกไข่อะไรต่างๆนะครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบนะครับผมจะได้นำ บรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผมชวนลงเที่ยวอีกแล้วนะครับทุกคน ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศ แล้วก็บุฟเฟ่ต์ breakfast ของเรือ Celebrity Beyond ครับมี French toast แล้วก็มี ที่นั่งทานบุฟเฟ่ครับทุกคนสวยไหมครับ สวยมากๆเลยนะครับอันนี้คือถ้าใครที่ทำงานเรือสำราญนะครับผมก็ ตรงนี้นะครับผม บุฟเฟ่ตรงนี้นะครับทุกห้องสามารถที่จะมาทานตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพักห้องไหนแบบไหนนะครับทุกคนผม ขอบคุณทุกท่านมากครับเฮงๆปังๆทุก ท่านเลยครับผม
Morning, how are you? Where you come from?
ขอท่านมีความสุขมากๆครับ
Oh, India.
ผมจะหลงเที่ยวในอเมริกาครับผม
You don't like India.
ขอบเดี๋ยวครับผม รู้สึกว่าจะแบบว่าที่นั่งเต็มไปหมดเลยนะครับจากตรงนี้นะครับผม ไม่ว่างเลยทีเดียวครับผมก็ รู้สึกว่า ก็คือมีกาแฟมีชาเหมือนกันครับข้างหลังนี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวครับผม รู้สึกว่าจะแบบว่าที่นั่งเต็มไปหมดเลยนะครับจากตรงนี้นะครับผม ไม่ว่างเลยทีเดียวครับผมก็ รู้สึกว่านี้มากๆเลยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่กาแฟชาอีกเช่นเดิมครับก็จะมี2ฝั่งให้เลือกครับผมเพื่อที่จะป้องกันการ คนแจนะครับผมนี่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากครับเฮงๆปังๆทุกท่านเลยครับผม
Morning, how are you? Where you come from?
ขอท่านมีความสุขมากๆครับ
Oh, India.
ผมจะหลงเที่ยวในอเมริกาครับผม
You don't love India.
ขอบว่า มันเล็กไปถนัดตาเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าครับทุกคนตรงนี้ก็จะพาให้ทุกคนมาชมนะครับผมว่า ตรงนี้มีอะไรบ้างมีวาฟเฟิลครับผมก็ มีให้เลือกมากมายเลยทีเดียวครับผม แพนเค้กครับผม แล้วก็เดี๋ยวครับผม รู้สึกว่าจะแบบว่าที่นั่งเต็มไปหมดเลยนะครับจากตรงนี้นะครับผม ไม่ว่างเลยทีเดียวครับผมก็ รู้สึกผมขอบคุณทุกท่านมากครับเฮงๆปังๆทุก ท่านเลยครับผม
Morning, how are you? Where you come from?
ขอท่านมีความสุขมากๆครับ
Oh, India.
ผมจะหลงเที่ยวในอเมริกาครับผม
You don't love India.
ขอบเดี๋ยวครับผม รู้สึกว่าจะแบบว่าที่นั่งเต็มไปหมดเลยนะครับจากตรงนี้นะครับผม ไม่ว่างเลยทีเดียวครับผมก็ รู้สึกว่าทั้งหมูทั้งไก่ครับผม มีให้เลือกนะครับก็ ตรงนี้ นี่คือลักษณะที่นั่งของบุฟเฟ่นะครับทุกคนสวยงามมากครับผมชอบมานั่งตรงนี้มากๆเลยครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่กาแฟชาอีกเช่นเดิมครับก็จะมี2ฝั่งให้เลือกครับผมเพื่อที่จะป้องกันการ คนแจนะครับผมนี่นะครับห้องสามารถที่จะมาทานตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพักห้องไหนแบบไหนนะครับทุกคน ที่นั่งทานบุฟเฟ่ครับทุกคนสวยไหมครับ สวยมากๆเลยนะครับอันนี้คือถ้าใครที่ทำงานเรือสำราญนะครับผมก็ ตรงนี้นะครับผม บุฟเฟ่ตรงนี้นะครับทุกมีวาฟเฟิลครับผมก็ มีให้เลือกมากมายเลยทีเดียวครับผม แพนเค้กครับผม แล้วก็ มันเล็กไปถนัดตาเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าครับทุกคนตรงนี้ก็จะพาให้ทุกคนมาชมนะครับผมว่า ตรงนี้มีอะไรบ้างที่นั่งทานบุฟเฟ่ครับทุกคนสวยไหมครับ สวยมากๆเลยนะครับอันนี้คือถ้าใครที่ทำงานเรือสำราญนะครับผมก็ ตรงนี้นะครับผม บุฟเฟ่ตรงนี้นะครับทุกนี่ก็จะเป็น เครื่องดื่มครับทุกคนมีทั้งกาแฟมีน้ำผลไม้นะครับผม แล้วก็จะมีกาแฟร้อนก็มีเครื่องกาแฟนะครับร้อน เย็นทั้งหมูทั้งไก่ครับผม มีให้เลือกนะครับก็ ตรงนี้โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับผมจะได้นำบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับทุกคนครับ ผมจนลงเที่ยวอีกแล้วนะครับ ทุกคน ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศ แล้วก็บุฟเฟ่ต์ breakfast ของเรือ Celebrity Beyond ครับคุณทุกท่านเลยครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ทุกคน นี่จะเป็นด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อจะมองเห็นวิวสุดยอดเลยนะครับผม สุดยอดมากๆเลยครับเดี๋ยวครับผม รู้สึกว่าจะแบบว่าที่นั่งเต็มไปหมดเลยนะครับ จากตรงนี้นะครับผม ไม่ว่างเลยทีเดียวครับผมก็ รู้สึกว่า French toast มีไข่นะครับผม มีให้เลือกนะครับ มีไข่แล้วก็มีเบคอน มีซอสเสร็จครับผม นี่มากๆเลยครับผม ตรงนี้ก็